สบายดี สบายดี มื้อนี้พามาเบิ่ง อ่า งานโละลาดเนาะ บุญเดือนเก้าที่ Luangprabang มาเบิ่งมี เขาเจ้ามาขายเครื่องหลากหลายชนิดเนาะ เชิญรับชมรับติดตามทางช่อง YouTube ได้เด้อ
กล้วยวิ่งเท่าไหร่ เออ กล้วยเขา
ลูกโป่งแตก หวานบ่อะนาง
จะอยู่เคียงข้างกันนั่นเองเนาะ
ไหน
เองเป็นพิเศษอย่าลืมว่าเป็นพิเศษแล้วในกิจกรรมการกดไลค์กดแชร์ขายที่ Facebook เนาะ ขายที่ Facebook เอามากดไลค์เพจของเกมแล้วเอาพิเศษหนึ่งร้อยอีกหนึ่งขวดตอนนี้เนาะแค่เอา Facebook
อันนี้โลเท่าได๋ก็
กดไลค์และรีบเพจเราได้อีกหนึ่งขวดตอนนี้และตอนนี้ Facebook อย่าลืม เดิมเนาะรสชาติเดิมเนาะและที่สำคัญวันนี้ เนาะ เซตสามแพ็คจบสลากจบสลากได้ทุกคนนะจบสลากได้ทุกคนบ่เป็นว่าบ่ได้นะ ได้เหยือกน้ำได้เสื้อยืด ได้ถุงผ้าได้ดื่มฟรีอันนี้ได้ทุกคนนะ ได้ทุกคนเนาะบ่มีดอกจกมาแล้วขอบใจ อันนี้บ่มีนะบ่มีต้องได้เนาะอาจจะได้เสื้อยืด อาจจะได้กระบอกน้ำ
ร้านนี้ได้ขายดี
นี่ยกน้ำ
เพราะว่าเอามากระดิ่งมาใส่นี่ได้บ่
เออไหลหันเจ้ายังใส่เราใส่ลำเจ้าหันเรามันไหล โคน่ะ เอาปะไว้นี่มือใส่แล้วก็เข้าไปให้ซะ หนังโซฟาโอ เออ โมงเช้า คือบ่เห็นเราสู้ก็ปี บ่บ่เห็นหลาย ปรากฏเห็นคนเดียว บ่บ่เห็นหลาย ถ้าบ่เข้ามาทางงานเลย ส่วนหลายมันเดือนห้า พวกที่ไข่ ไข่อันนั้น ไข่ผักเข้าพันนั้นก็บ่เห็นมาปีนี้
โอ้ยอย่าบอดมองเทื่อเพิ่นเลิกคนเพิ่นที่บุญก่อน
แม่นแล้วว่าเป็นบ่าวแล้ว
สะดวกสบายเนาะกระทันหันเนาะหรือซื้อไปเป็นของฝากของต้อนก็ได้เนาะโอ้ยมีมาหลินมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามบอกไปสิไปซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝากของต้อนจังสิราคาก็นี้ถือว่าพลาดจากห้าแสนเหลือแสนห้าสิบเก้ามียางละสาวหน่วยรับประกันหนึ่งปีสินค้าของไทยเทฟลอนกาวหัวม้าลายคักแดงเนาะตัวนี้จึงไข่บนไซน้ำมันก็ได้แสนเก้าสิบเก้าปกติห้าแสนด้วยเบิ่งก่อนได้เนาะเหลือแสนเก้าสิบเก้าพันกีบยางละสาวหน่วย
เอออันนั้นเป็ดก็กินเป็ดก็หน่อย เอาไปเล่นแล้ววะ เสียดาย เอาหมดท่านเอาสามสิบหนึ่งไปขายสิบพัน
ก้อนเท่าไหร่นะ
สองพันเออสองก้อนห้าพัน
ก้อนสามพันส่งก้อนห้าพัน
ก้อนเดียว
บ้านเฮาน่ะบ่มีมะเงาะเงาะก็แพงแท้วะ โลสาวปลายเสมอแล้วนี่น่ะสาวแปดเสมอแล้ว น้ำขันดำได้ละ
อันอันนี้มันมากยัง อันนี้อันเท่าไรก็เลย จะเอาไปเชิญบูชาพระ
แสนเก้าสิบเก้าพันแม่เอาเบิ่งก่อนได้เนาะแสนเก้าสิบเก้าพันกีบไอ้คนใจดีไอ้คนรอนะเข้ามาเบิ่งได้เลยเด้อแสนเก้าสิบเก้าพันกีบนะบ่ได้แพงได้ซื้อกินกันหลายกว่านั้นเนาะเออ แสนเก้าสิบเก้าพันกีบเหลือยางละสามเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาบอกสินดาเพิ่นบอกกันห้าแดงก่อนได้ละป้าโถขายดีเอาแท้เอามาเนาะ ขายดีจนถล่มทลายเนาะแสนเก้าสิบเก้าพันกีบเนาะโอ้ยเนาะ พวกก็ยังได้ขายนะคุณเป็ด
อันนั้นมังฮอนี่มัดเท่าไรก็ เอ้ยมังฮอนี่มัดเท่าไร
มันใหญ่ห้าพัน
เอาให้ได้มัดหนึ่ง อ้อยนี่ดู
โอ้ยมาสามพันสองห้าพัน
หลายเนาะ ก็
มื้อนี้จึงนำหน่วยบริการออกมาประชาสัมพันธ์ออกมาพบปะมาบริการให้พี่น้องทุกท่านทุกเขตทุกแขวงทุกพื้นที่ที่อยู่ในเขตสปปลาวทุกคนได้ฮู้ได้เห็นและได้ลองไป
<laughs> ยานบ่ยานบ่
อันโลกพยาปรมาลาภาการบ่มีโรคไข้เบียดเบียนหรือบ่มีพยาธิเบียดเบียนหรือว่าเป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐเงินซื้อที่ซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินมีบ่อึดบ่อั้นแต่ว่าเงินที่ซื้อสมุนไพรซื้อ
สองสอง เอาที่ได้คือ กับที่ข้าวคูนึงเอาที่ข้าวคูนึง หรือว่าสิอีก ที่ข้าว โดย
มาซื้อลำไยบ่
ฮะ ข้อยตอนสองอันนั้นตอนสองพัน เอาผู้ใดเอาเราใครตักให้
เอาอันเอาหาตอน
เจ้าท่าไปเดียวเลย ใส่กระปุนนั่นก็เจ้าไปเดียว
ได้เลย
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
เอาคลิปเดียวเลย เนาะ
ค่าเขาเจ้ากัน
อันนี้เราก็ต้องมี
ขายแล้วได้แม่นี่น่ะ ห้าพันกีบ เอาให้เด้อ อันนี้เด้ มัดเท่าใด ฮะ สามมัดห้าพัน <laughs>